อ่า นี่น้อง Girl สามนะคะ น้องง่วงนอนอยู่นะ น้อง <laughs> น้องนิ่งมากเลย ไหนดูหน้าสิลูก หน้าตะมุตะมินะคะ น้องหูดำครึ่งใบ ง่วงนอนละ ไม่ดื้อเลยเนาะ หรือยังไง หรือเป็นเพราะว่าง่วงนอน
หายง่วง
เป็นเพราะง่วงนอนใช่ไหมอ่ะ พ่อตูน เอาวางไว้บนพื้นหน่อยค่ะ เอาน้องวางพื้นหน่อย อ่ะ ปึ๊บ มาไหนดูสิ ดมพื้น ดมพื้น
ไปไหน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 
ลักษณะจุดก็คือจุดเขาจะจุดเข้มนะคะ กระจายทั่วตัวเลย หางสีขาว หูสีดำครึ่งใบนะคะ ดูจมูกน้องสิคะ อันนี้จมูก จมูกดำตั้งแต่เด็กเลยนะ น้องตัวนี้จมูกดำตั้งแต่เด็ก ขอบตาก็ขอบตาดำนะคะ มีจุดบนหน้าเล็กน้อยนะคะ สองสามจุดเองนะคะ อ่ะดูท้องสิคะ ยกขึ้นค่ะ ดูท้องน้อง ท้องน้องเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย <laughs> ปลอกคอสีแดง นิ่งนิดนึงนะคะ ค้างไว้นิดนึง ไงลูกสาว อ่า ขอดูแผ่นหลังค่ะ ขอดูแผ่นหลัง ชื่อผ่านตรงๆนิดนึงนะคะ แผ่นหลังอย่า เอา เอา เอาแขนน้องแบะมาข้างหลังนิดนึงค่ะ เพราะว่าข้าง ข้างหลังมันจะดูแคบไปหน่อย อ่า นี่เป็นจุดบนหลังนะคะ คือ เอ่อ จุดค่อนข้างชัดเจนนะคะ กระจายตัวค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอทั้งตัวนะคะ แต่มัน เอ่อ แต่หน้าเขาจะเกลี้ยงดีอยู่ตัวนี้นะคะ อ่า หันหน้ามาค่ะ ขอดูหน้าชัดๆหน่อย น้องสามารถนั่งได้ไหมคะ นั่งชันขาได้ไหมลูก นั่งชันขาได้ไหม หรือไม่ถนัด
อยากเดิน
ไม่ถนัดไหม
อยากเดินสำรวจ
อ่า อ่า ปล่อยน้อง คราวนี้น้องฟรีสไตล์เลยค่ะ เดินเล่นลูก เดินเล่นสำรวจนู่นนี่นั่น อืม อืม ไปไหนลูก ไปไหน กลับมา กลับมาก่อน เพื่อนๆน่ะหลับหมดแล้ว หนูก็คงจะง่วงเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม ให้น้องฟรีสไตล์เลย ปีนขึ้นได้ไหม อยากไปหาแม่ไหม <laughs> ไปแล้ว ถอยกลับมาก่อน อืม <laughs> หันหน้ามาชัดๆสิ ขอดูหน้าสวยหน่อย อ่ะพ่อตูนอุ้ม อุ้มขึ้นนิดนึงค่ะ ลอง control น้องดู อุ้มช้อนก้นเลยค่ะ อุ้ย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  อ่า นี่แหละน้องน่าจะชอบให้อุ้มนะ น้องจะนิ่งกว่า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะปรับกล้องให้ นี่ ไหนน้อง น้องหันหน้ามามองกล้องลูก นั่นไง เจ้าน้อย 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 ตาหวาน เจ้าน้อยตาหวาน ไงลูก ไง ไงคะ อ่า ให้เห็นหน้ากันชัดๆนะคะ ขอดูลำตัวหน่อยค่ะ ดูอีกรอบนึงอ่ะ รอบสุดท้ายเร็ว มิสแกรน มิสแกรน ขอดูด้านข้างหน่อยค่ะพ่อตูน อุ้มน้องแล้วก็ดูด้านข้างหน่อย เดี๋ยวนะ สี over ไปนิดนึง แสง over ไปนิดนึง อีกข้างหนึ่งค่ะ ข้างหนึ่งนะ อ่า โอเค ปล่อยน้องลงได้ค่ะ